ลูกเลยให้ curve มดลูกเลย ไม่ต้อง curve มาก เอาแค่คอ อ่าโอเคหมุน ปึ๊บหน้ามือ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับกลุ่มนะคะ ภูมิปัญญาไทยสมุนไพรลูกประคบนะคะ อยู่ที่อำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพาชมนะคะ วิธีการทำนะคะ กระบวนการทำลูกประคบนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะอย่างแรกนะคะจะเป็นไผ่เหลืองนะคะสรรพคุณก็คือทาแก้ฟกช้ำนะคะ ผื่นคันนะคะ แล้วก็เป็นยาแก้ท้องอืดท้องเฟ้อขับลมนะคะ ค่ะลำดับต่อไปนะคะ เป็นขมิ้นชันค่ะ ขมิ้นชันนะคะ จะช่วยในเรื่องของแก้อาการท้องอืดท้องเฟ้อนะคะ บรรเทาอาการอาหารไม่ย่อยนะคะ รักษาโรคกรดไหลย้อนค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นผิวมะกรูดค่ะ ผิวมะกรูดนะคะ จะช่วยขับลมในลำไส้ค่ะ แก้ลมวิงเวียนนะคะ ค่ะ อันนี้นะคะก็สามารถนะคะใช้กับผู้ที่เป็นความดันโลหิตสูงนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นใบพลับพลึงนะคะสรรพคุณของใบพลับพลึงก็คือ เป็นยาบำรุงกำลังนะคะ ช่วยบรรเทาอาการปวดศีรษะได้ค่ะ ช่วยขับเสมหะค่ะ ค่ะลำดับต่อไปนะคะ เป็นใบเถาเอ็นอ่อนนะคะ อันนี้นะคะก็จะช่วยในเรื่องแก้อาการจุกเสียดแน่นท้องค่ะ ค่ะ ไปนะคะเป็นตะไคร้นะคะ ตะไคร้นะคะสรรพคุณนะคะ ลำต้นจะช่วยในเรื่องของอาการไข้หวัดค่ะรากนะคะ เป็นยาแก้ท้องอืดท้องเสียช่วยขับปัสสาวะค่ะ แล้วก็น้ำมันตะไคร้นะคะ เป็นน้ำมันหอมระเหยนะคะ ออกฤทธิ์ต้านเชื้อราค่ะกำจัดเซลลูไลท์ค่ะ ช่วยในเรื่องระบบขับถ่ายค่ะ เป็นใบเป้าน้อยนะคะ ใบเป้าน้อยนะคะ จะช่วยเรื่องกระจายลมนะคะ แล้วก็รากนะคะ มีรสร้อนนะคะ ช่วยแก้ลมขึ้นเบื้องบนนะคะ ให้หายเป็นปกติค่ะ ค่ะ ต่อไปใบมะขามนะคะสรรพคุณของใบมะขามนะคะ ก็ใบมันนะคะจะแก้ผดผื่นค่ะ แล้วก็ยังถ้านำไปรับประทานนะคะ ยังช่วยคุมระดับน้ำตาลในเลือดด้วยค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็นการบูนนะคะ การบูนนะคะ จะช่วยบำรุงธาตุในร่างกายนะคะ
และต่อไปนะคะเราก็มาลองทำลูกประคบกันนะคะ ค่ะ เริ่มจากอะไรนะคะ
อันนี้เอาผ้ากดกิโลดิจิตอลนะครับ
ค่ะ
เอาระวางผ้าเอาคือเอียงมาข้างใดข้างหนึ่ง
ค่ะ
อ่านะครับให้เป็นแรมนะครับ เราก็ตักมานะครับ อ่าร้อยหกสิบกรัม
ร้อยหกสิบกรัมนะคะ
ร้อยหกสิบกรัม
แต่จริงร้อยห้าสิบกรัมเราเผื่อไว้ให้ เกิน
วิธีการจับนะครับจับมุมนี้ขึ้น ชึบ อ่าจับขึ้น
อ่า
แล้วก็สี่มุมรวบก็หากัน
สี่มุมรวบเข้าหากัน
ครับรวบก็หากันเลย
ไม่ต้องจับชายใช่ไหมคะ
อ่ามันต้องจับใจ แล้วก็ค่อยปั้นขึ้น
ร้อยห้าสิบกรัม มันหมุนนะเราเราจับหลวมๆก่อนแล้วเราดึงขึ้นค่อยๆค่อยๆตะล่อมขึ้นแล้วดึงผ้าขึ้น แล้วเราปั้นให้มันกลมเราดึงผ้าชายให้มันขึ้น ผ้าล่างผ้าบนเป็นผ้าร้อยกรัม ครับตบไปเรื่อยๆ ทำได้ไหมครับ ขึ้นพร้อมกันเลยมาอีกลูกหนึ่งร้อยห้าสิบกรัม เอาดูแล้วใครจะสวย เอาเลยครับหยิบขึ้นเลย หยิบรอบขึ้นสี่มุมเลยโอเค สี่มุมเลย ร้อยสี่สิบ โอเค เอาลูกหนึ่งมาเดี๋ยวขึ้นพร้อมกัน ไปเรื่อยๆครับเอาให้มันกลมอ่ะ เอาให้แน่นอ่ะถ้าเราไปประคบแบบนี้ เราดึงดึงเราดึงผ้าขึ้นด้วยนะครับเราดึงผ้าขึ้นด้วยใช่ผมเอาเฉพาะผ้านอกมาดึงผ้านอก นี่นะครับดึงขึ้น อันนี้เราเราตบแล้วเราก็เอาดึงผ้าขึ้นเรื่อยๆอ่ามันจะคือผ้าที่มันเป็นกลีบอยู่ที่มันทับกันใช่ไหมมันก็มันก็จะทำให้มันแน่นขึ้น
แล้วก็ชึบร้อยร้อยข้างล่างขึ้น อ่าแล้วเข้าไปในรู เข้าไปในห่วง
ค่ะ
ปุ๊บแล้วก็มาอย่างนี้ นี่ไปงวดดิ
ไว้หน้าไว้หน้าอ่านั่นแหละให้มันแน่นอ่ะล็อกล็อกคอให้มันแน่นอ่ะนั่นแหละถูกต้อง โอเค ทำไมแน่นเลยนะ ดึงเนี่ยปล่อยได้เลยเนี่ย มัดสองทบก็ได้สองรอบก็ได้ถึงตรงเนี้ย มัดเลยมัดเยี่ยมตาเลย
ยันลูกเลยให้ curve มดลูกเลยไม่ไม่ต้อง curve มาก <laughs> เอาแค่คอ อ่าโอเคหมุนปุ๊บหน้ามือ
เอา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 แค่นี้เลยเอาเอาเอาแค่เอาแค่เอาแค่คอมันโอเค หมุนหมุนหน้ามือ นี่อ่าแล้วก็วางอย่างนี้อ่ะ เนี่ย เออใช่ เนี่ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยว เดี๋ยวนะเอาใหม่เอาใหม่นะเดี๋ยวแป๊บนึงถ้าเราถ้าเราจะให้มันจุกจุกสั้นหน่อยเราก็เอาเข้าไปเรื่องหน่อยปุ๊บ ปุ๊บแล้วก็พลิกหน้ามางี้เราเก็บเชือกหน่อย เก็บให้เรียบร้อยไม่ให้มันออกมาใช่ป่ะแล้วก็ไปหน้า อ่ะไปหน้า ไปหน้านะแล้วก็ปุ๊บแล้วเราก็หมุนหมุนเข้าหมุนนิดนึงหมุนไป นี่อ่านั่นนั่นนั่นใช่เลยให้มันแน่น โอเค เดี๋ยวเรานะพอนี้เราก็เอายัดเข้านี่ เชือกมา นั่นแหละยาวอย่างนั้นจับเนี้ย เอาเชือกเข้าไปข้างใน ไปอีกเอาออกไปข้างนอกปึ๊บเอาโอเคอันนี้เอาไปให้ถนัดอ่ะ แล้วก็เอาเข้ามา แล้วก็พลิกพลิกกลับอย่างนี้ปิดนั่นแหละถูกต้อง จะให้ถนัดแล้วก็อ่าแล้วก็เชือกโผล่มาไว้ตรงกลางเอาโผล่มาตรงนี้ อ่าเนี่ยเนี่ยให้โผล่ขึ้นมาเนี่ยแล้วก็พันไปข้างหน้าเราจับนี่ด้วยจับไอ้ตัวนี้ด้วยดิ เนี่ยในโป้งกดไว้นี่แหละ ไล่ลงนะ
อ่า